สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับกลับมาที่ช่อง Mindset Mastery เปลี่ยนชีวิตไม่ต้องรอชาติหน้า เราจะพาคุณไปเรียนรู้จักวรรณกรรมคลาสสิกสามก๊ก และวันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของซุนกวน ผู้นำหนุ่มแห่งง่อก๊กที่ไม่ได้มีแค่ความกล้าหาญ แต่เขายังเป็นนักเจรจาและนักวางกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยม ซุนกวนหรือที่หลายคนเรียกว่า จอมทัพหนุ่มแห่งง่อก๊ก เขาเข้ามารับช่วงต่อจากพี่ชายของเขาซุนเซ็ก เมื่ออายุเพียง 18 ปีเท่านั้น แม้จะยังเด็ก แต่เขาก็สามารถสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งกับเล่าปีในสงครามผาแดง และเอาชนะโจโฉได้อย่างสวยงาม แล้วคุณรู้ไหมครับว่าทำไมซุนกวนถึงประสบความสำเร็จในการเจรจาคำตอบก็คือ เขาไม่ได้แค่พูดเก่ง แต่เขารู้จักฟัง รู้จักประเมินสถานการณ์ และเลือกคำพูดที่เหมาะสม ผมจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะครับ สมมติว่าคุณกำลังเจรจากับหัวหน้าเพื่อขอเลื่อนตำแหน่ง แทนที่จะพูดว่า ผมอยากได้เงินเดือนเพิ่มเพราะทำงานหนัก ลองเปลี่ยนเป็นผมมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ที่จะช่วยบริษัทเติบโต และผมพร้อมจะรับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้น แค่นี้ก็แตกต่างแล้วใช่ไหมครับ และนี่แหละครับคือศิลปะของการเจรจาแบบซุนกวน เตรียมตัวให้พร้อมสร้างความไว้วางใจ และเลือกเวลาที่เหมาะสม ถ้าคุณทำได้แบบนี้ ผมเชื่อว่าคุณจะกลายเป็นนักเจรจาที่ไม่มีใครปฏิเสธได้แน่นอน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Like และ Subscribe ช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆ จากสามก๊กแบบนี้อีกนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า